สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูเค้กจะมาสอนนักเรียนเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กก มาตราตัวสะกดแม่กกคืออะไร วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง เป็นตัวสะกด เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีตัวกอไก่สะกดนะคะ นักเรียนมารู้จักคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดกันนะคะ นก อ่านว่านก ผัก อ่านว่าผัก นักเรียนมารู้จักคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีขอไข่เป็นตัวสะกดกันนะคะ สุนัข อ่านว่าสุนัข ตัวเลข อ่านว่าตัวเลข นักเรียนมารู้จักคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีคอควายเป็นตัวสะกดกันนะคะ เชื้อโรค อ่านว่าเชื้อโรค เน็กไท อ่านว่าเน็กไท นักเรียนมารู้จักคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีฆอระฆังเป็นตัวสะกดกันนะคะ เมฆ อ่านว่าเมฆ นักเรียนมาทบทวนคำในมาตราตัวสะกดแม่กกกันนะคะ นก ผัก คือคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด สุนัข ตัวเลข คือคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด เชื้อโรค เน็กไท คือคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีคอควายเป็นตัวสะกด และคำสุดท้ายคำว่าเมฆ เมฆ คือคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ที่มีฆอระฆังเป็นตัวสะกด สำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กก ก็จบลงแล้วนะคะ ไว้พบกับคุณครูเค้กได้ใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ